สวัสดีค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนลนะคะทุกคนวันนี้จะพามาเที่ยวแม่สอดนะคะที่วัดไทยวัฒนารามนะคะอืมสวยงามมากๆค่ะทุกคนที่นี่เขาจำลองมาจากประเทศพม่านะคะทุกคน มันจะมีความสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวเชียวละค่ะตามนกแก้วไปดูแต่ละจุดเลยค่ะทุกคนไปกันเลยจ้า เป็นไงคะ แค่วิหารหลังนี้นะคะทุกคนแต่เขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ แค่เขาเอามาโชว์ค่ะทุกคนเขาบุด้วยทองเหลืองทั้งหมดเลย นะคะได้ถามไกด์มาแล้วนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะดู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  ดูวิกฤตของเขานะคะนี่ อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าน้อยนะคะทุกคนนี่นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะนี่ นี่อันนู้นก็เป็นเจดีย์นะคะจำลองมาจาก พม่านะคะจะพูดก็กลัวชื่อพูดชื่อไม่ถูกนะคะนี่ นี่ค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวล่ะค่ะ นี่นะคะ ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเรียงไม่เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ เขาจะไม่เรียงจันทร์อังคารพุธพฤหัสเหมือนเรานะคะทุกคนแต่แปลกค่ะเขาจะเรียงอันนี้วันพฤหัสนะคะ ไปดูอีกค่ะดูให้ครบทุกวันเลยนะคะ เออว่าเขาจะเรียงกันยังไงนะคะอืม นี่นะคะ อันนี้เป็นของพระราหูนะคะนี่ อันนี้เป็นพระราหู นี่ อันนี้ก็จะเป็นแสงพระอาทิตย์สอดแทรกด้วยนะคะจะดูมืดนะคะนี่ นี่อันนี้เป็นวันอะไรคะ อันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะออกจากพระราหูมาก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ นี่แต่ละวันแต่ละวันเลยค่ะ อันนี้เป็นวันพระอาทิตย์ ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะคะนี่ ตัวนี้เป็นของวันอาทิตย์นะคะนี่ นี่ อ๋อก็เรียงเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นของวันจันทร์อ๋อเรียงเหมือนเราค่ะเรียงเหมือนเรา นะคะนี่ อันนี้ของวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์นี่ก็จะสีเหลืองนะคะ ก็มาอาบน้ำพระประจำวันเกิดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระประจำวันเกิดของนกแก้วนะคะวันจันทร์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่นะคะ นี่ นะคะนี่ อันนี้เป็นภาพประจำวันเกิดของวันจันทร์ค่ะ สวยสวยค่ะทุกคนที่นี่นะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะสวยงามขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะแต่ละมุมละมุมของกล้องนะคะ นี่ ก็จะมีคณะทัวร์มานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวันอังคารนะคะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็มีพระราหูเหมือนกันค่ะอืม สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะเป็นไงคะทุกคนสวยไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แต่ละที่ละที่ของที่นี่นะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
สวยเหลืองอลามงามตาครับ หลบก่อนครับ หลบก่อนครับ
แต่นกแก้วจะเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะ จะเป็นวัดของพม่านะคะ แต่เป็นชื่อไทยอยู่ในไทยด้วยนะคะ อืม นะคะ ที่นี่นะคะ นี่ นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไปค่ะ ตามนกแก้วไปดูอีกที่นะคะ พระนอนค่ะ ไปเลยค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะ โปรดติดตามนะคะว่าคลิปหน้านกแก้วจะพาไปไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย